ยาย โอ้คันเดี๋ยวเราปล่อยมากินหญ้าเนาะ
จะไปถึงกับพี่ป่ะ
ไปเดี๋ยวสิพาไปเอา
นี่จังกะจับเต้ายักษ์ปะ
พุทธลาจา
จ่ายเลยนะ โอ้โจ
เอา
จำเอานะมันเต้ากินหยา
อยู่ฝ่าเบิ่งเรากินหญ้า
เต้าแล้วกินหยาเนาะ
เอา
นะมันกินหยาได้ จริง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  ไม่หยุดเอามือจับนาดาไหมนะมือจับนาดานี่จับแล้ว
เร็ว
เอ้ยลูกกูมีเป็นบาสสุภาพาน้องนี่อุ้ยอุ้ย นาดาดูเต่าดิลูกดูเต่าว่ายเต่ากินผักบุ้งมานะ โอ้ย อุ้ยหนูว่า อะไรนะนะ อัน เอ้ยนาดาที่ลงจากไหนฮันเอา เป่าเป่าเป่าน้องอยากลงเป่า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 
น้องอยากจับดิน้องจะจับ
ว้ายอีหนังไอ้อีหนังงามอยากจับ
เอาน้องอยากจับเต้าดิ
อยากจับเต่า
ไปยังกับพี่ป่ะ
ให้เด็กอยากจับเต้าเดี๋ยวว่าจ้า
โอ้จับแต่กระดอง
แต่กระดองนะจับแต่กระดองนะร้องเตางับมือนะ
นั่น นั่น
น้องน้อง
ไปยังกับพี่ป่ะ
เดี๋ยวอย่าฟังอย่าฟัง พาไปพาไปอยู่
เต่ากินผักบุ้ง
ไอ้เต้าไม่ยังออกกำลังกายไปน้องคนนะว่าทั้งหมด3 ตัว3 ตัวนะ อ๋อเก่งเก่ง3 ตัวเลย น้องก็พยานเต้าอ่ะ
เนี่ยนั่นพาเรามาออกกำลังกาย
เต้ามาออกกำลังกายไปนอน ตึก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 กระดูกมาแล้วหยาค่าแขวหยาค่าแขว หยาค่าแขว โอ้จะมาปลูกหญ้าไว้ให้เต้ากินนี่เนาะ น้องมัน เต้าแล้วกินหญ้าตุบกับตุบกับตุบกับมาเนาะ แล้วก็เก่งว่าขนาดบ่มีแขวมานะ นะแล้วยำกุบกับกุบกับกุบกับมา เจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ แม่จ้า น้ำมูกไหลน้ำมูกไหล ไปเขา
ไป